วันนี้ถือว่าเป็นวันนิมิตใหม่ ชีวิตใหม่ของเราที่ได้มีโอกาสผู้มีจิตใจที่สูง เสียสละ เวลาเสียสละ
ทรัพย์สิน
จิตแรงงานและ จิตใจ
ผลงานชื่อเสียง
เสียสละ เวลาเสียสละแรงกายที่มาสู่ตรงจุดนี้ เพื่อสร้างบารมีให้กับตนเอง โดยการอาศัยคุณพ่อด็อกเตอร์ที่ แกนนำและมีคุณหมอเซนที่ เราต้องเชื่อมั่นและศรัทธาอาตมาและเชื่อแล้ว เพราะว่าเป็นข้อพิสูจน์ด้วยตัวเอง ว่าสิ่งที่เราเป็นกับปัจจุบันเนี่ย ที่เห็นครั้งแรกที่เรามานั่งและยังเป็นอยู่ และคุณหมอเซนได้จัด กระดูกให้กินน้ำ
ไฮโดรเจน ไฮโดรเจน
ไฮโดรเจนมาวัดดูสิ่งที่เราวัดก่อนหน้านั้นมีเครื่องจุดมากมาย วันนี้เรากินน้ำไป4 ขวดมันค่อยๆละลายให้เห็นชัดเจน ดังนั้นถ้าเราสามารถปฏิบัติตามกิจต่อไปในวันพรุ่งนี้ที่คุณหมอจะให้รายละเอียดทั้งหมดในการ กินการรับประทานอาหารการฉันให้เห็นว่าในแต่ละวันเราควรฉันยังไงปฏิบัติตนยังไงเพื่อเป็นการถ่ายทอดให้กับญาติโยมที่มาและก็พระสงฆ์ที่เจ็บป่วยและพระสงฆ์ที่อยู่ด้วยกันเราจะแนะนำให้เขาควรทำอย่างนี้อย่างนี้ เราก็สามารถสงเคราะห์เขาได้ ฉะนั้นวันนี้เป็นเรื่องที่อาตมาภาพก็ปลื้มใจและ เกิดปิติอย่างแรงมากที่เห็นโยม หมอช่วย เนี่ยนะ เดอะก๊อปอะ ตอนมาก็ค่อยถือไม้เท้ามาเรื่องมือหน้าตาสั่นไม่เห็นหน้านะ ไม่เห็นหน้าแต่ว่าสั่น มีอาการผิดปกติเลยว่าเป็นอะไรแน่ และหลังจากนั้นคุณหมอก็อธิบายและอธิบายแล้วก็จัดสรรกระดูกใหม่จัดกระดูกใหม่แล้วก็ รักษาตามที่คุณหมอแนะนำมานะที่ทำตามขั้นตอนน่ะ จนสุดท้ายมา จนถูกทุกอย่างเลยเห็นกับตาเราทุกท่านก็เห็นกับตาเราก็พิสูจน์ด้วยตัวเอง ความปิติอโรคยาปรมาลาภามันหายจากคุณก๊อฟ ถ้าคุณก๊อฟทำตามอย่างที่คุณหมอบอก จะไม่มีโอกาสได้เกิดโรคอีกต่อไป
สาธุ
ฉะนั้นอาตมาภาพในนามของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์เจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามขออนุโมทนาบุญทุกๆท่านผู้มีจิตอาสาและด้วยความ ดีทุกๆอย่างอาตมาภาพที่รับมาก็ขอความดีนี้จงบังเกิดแก่เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ที่มีภาพอยู่ในนี้ทั้งหมดและก็ขอโมทนาบุญกุศลที่ญาติโยมทุกๆท่านได้ร่วมกัน มีจิตอาสาและรักษาให้สู่สามเณรที่มาร่วมตรงนี้ให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย บุญใดกุศลใดที่เราสร้างกันมาขอบุญนี้กุศลนี้จงเป็นพระปัจจัยคุณโยมทุกๆคนและพร้อมคุณพ่อด็อกเตอร์หายจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงด้วยเทอญ
สาธุ
โมทนานิยมนะและพรุ่งนี้มา